กินนัวนะครับ ก็คือฟ้าทะลายโจร <laughs> อย่างอื่นนี่กินบ่แซ่บนะ กินแซ่บ รสหวาน กินง่าย กินแซ่บ กินนัว สวัสดีครับพี่น้อง FC ชาวยูทูบนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ มื้อนี้มาเอาฟ้าทะลายโจรนะครับ นี่ครับ มีแต่ป่า
ยาสมุนไพร
ยาสมุนไพร
ร้อน
ร้อนๆ แก้โควิดนะครับ ฟ้าทะลายโจรนะครับ เพิ่นว่าครับ ไปต้มกินแซ่บๆ นะครับ <laughs> จะกินแซ่บบ่แซ่บแล้ว เอามาเบิ่ง
ผมมาก็เนียง
แซ่บอะ
กูกินได้กูก็เงือดคือกันแล้วกูก็ได้ แต่กูนี่ทีเดียวกูก็สิตายแล้ว
แซ่บเนาะ
นี่มาแพ้ ขิงกระชาย
ขิงกระชายนะครับ ผู้ใดสนใจ หาซื้อตามท้องตลาดนี้
จางจืดอีก
บ่มีนะครับ แล้วก็จางจืดอีกนะครับ มีอยู่แต่ว่าแพงนะครับ ผู้ใดสนจิตสนใจคอมเมนต์มาได้นะครับ นี่ครับ
ไปเข้ายา
เอาไปเข้ายาแก้หยังนะครับ เดี๋ยวผมอัปเดตให้เบิ่งนะครับ มี
โควิด
มีผู้ติดต่อมาแล้วนะครับ เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งนะครับ ว่าสิแม่นหยังนะครับ มาเบิ่งนำกันนะครับ เอาไปนี่ก็จะไปตากแดดนะครับ แต่ว่ามันบ่มีแดดนะครับ เขาก็ต้องเอาไปผึ่งไว้ซะก่อนนะครับ แล้วบัดนี้เขาก็เอาไปบดบ่ เอาไปบด หรือเอาไปมัดลงหม้อก็ได้นะครับ
ต้มก็เอาไปต้ม กินบ่ได้ก็ต้องบด
ผู้กินบ่ได้ก็ต้องบด คือจั่งแคปซูลยาลูกกลอนไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องนะครับ นี่ครับ ผู้ใดสนจิตสนใจนะครับ ฟ้าทะลายโจรแก้โควิดนะครับ คอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวทีมงานเราจัดส่งให้นะครับ ผู้ใดอยากเอาไปต้มก็ต้มนะครับ ผู้ใดอยากเฮ็ดจั่งใดก็เอาไปเฮ็ดนะครับ ส่งให้แล้วนะครับ คันติดต่อมานะครับ มักเป็นจั่งซี้ก็ได้นะครับ มักแห้งก็ได้ มักจั่งใดก็ได้นะครับ จัดให้ได้เบิดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจงไปเบิ่งกันนะครับ อีกเทื่อนึงนะครับ โอ้ นี่ครับ มาเบิ่งกำลังบรรจุนะครับ สิได้พอสอบบ่นะครับ โอ้ งามๆ ครับ มา จับ เบิดบ่ล่ะ เอา กำลังบรรจุนะครับ บรรจุแล้วบัดนี้เฮาก็ไปตากนะครับ ตากแล้วบัดนี้ก็เอาไปบด ผู้บ่บดก็มัดเป็นมัด เอาไปต้มนะครับ แต่ว่านี่มีส่วนผสมของมันอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนผสมมันคือสิบ่คือดอกพี่น้อง เพราะว่ามันหายากซะเหลือเกินนะครับ พี่
จางจืดมึงไปหาเอาใส่
<laughs> จางจืดสิไปหาเอาใส่แล้วพี่น้อง <laughs> ส่วนผสมมันคือจางจืดอีกชนิดหนึ่งนะครับ กระชายนี่พอหาได้อยู่เด้เนาะ กระชายนำโคกเนี่ย
มันลงมานอนมีอยู่ ใช่อะ ยังเหลืออยู่
กระชายนี่พอได้อยู่ กระชายน่ะ แต่จางจืดนี่ติ สิไปเอาไสล่ะ เอา เบิดแล้วครับ เหลืออีกหม่องหนึ่งนะครับ <coughs> พอได้เต็มกระสอบอยู่ดอกพี่น้อง บ่เต็มเฮาจั่งว่ากันอีกทีหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นสวนนะครับ สวนนี่สวนลิขสิทธิ์บ่นี่ ฮะ มีลิขสิทธิ์บ่สวนเนี่ย
บ่แล้ว มาแต่ไกลแล้ว วัดป่าวัดร้างเลย
นี่ครับ ผู้ใดบ่เคยเห็นต้นมันนะครับ นี่นะครับ ก็คือฟ้าทะลายโจรนะครับ กับฟ้าทะลายโจรกินแซ่บกินนัวนะครับ ก็คือฟ้าทะลายโจร <laughs> อย่างอื่นนี่กินบ่แซ่บนะ กินแซ่บ กิน รสหวาน กินง่าย กินแซ่บ กินนัว กับฟ้าทะลายโจรนะครับ พี่น้องฝากไว้นำแน่นะครับ ผู้ใดสนจิตสนใจนะครับ ฟ้าทะลายโจรก็เป็นยาชนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าคนเฮาบ่พ้อนะครับ คนบ่พ้อยานะครับ โอ้ย เอากี่วันน่ะ
พอ
พอแล้วอะ
ไป
ไป เดินทาง
มึงไปไป
ไป สำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้นำนะครับ